สวัสดีค่ะ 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 วันนี้เราจะพาไปตำส้มตำแครอทใส่กะหล่ำปี มาดูเลยค่ะว่าจะอร่อยไหมฝีมือทาริซ่ากับฝีมือปายา กินคู่กับขนมจีนและต้นกระเทียมป่าที่เราไปเก็บมาครั้งที่แล้วเย้ What gibt das?
Es gibt einmal hier, wer ist das nochmal?
Aubergine.
Aubergine. Grüne allerdings von Stinken. Einmal Zitrone. Einmal Tomate. Und einmal Karotte mit Krautsalat. Ja, und einmal Kokoszucker.
Ja, genau. Das Fischsoße.
Oder Palmzucker. Und dann nochmal Fischsoße.
Mhm.
Dann hier drin haben wir noch Chili, zwei Chili gefroren und Knoblauch, ein ganzes.
Gut, Bea, gut.
Noch mal ein bisschen härter. Nein.
Ah, nächste. Talisi.
Hm?
Nächste.
Und jetzt kommt das Ganze von Kokoszucker rein. Jetzt die Tomaten. Nein, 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 nein. Erstmal, erstmal. Dann die ganzen Tomaten. Ja, nein.
Just.
Und jetzt die Zitrone.
ทาริซ่ามันไม่น่ากินเลยลูก
Was denn?
ช้าๆลูกทาริไปช้าๆค่ะ เดี๋ยวมันกระเด็นใส่ตา เดี๋ยวแสบตาลูก เวลาเข้าครัวกับลูกๆก็จะป่วนๆหน่อยนะคะ เกิดการอลเวงปั่นป่วน เอาปยาทำค่ะ เอาต่อไปปยาเอาผักใส่ลูก เอาปยาเอาผักใส่นะคะ ใช่ เอาใส่หมดเลย ใช่ เอาใส่ลูก เอาใส่ เอาเร็ว ใส่อีก ใส่อีก เอาน้องตาม ที่เรียกตาม
Der Boden ist jetzt vollgesaut.
ตำพื้น ตำที่พื้น โอ้ ดูท่าตำ ดูท่าตำ
Nächste Aubergine kommt rein. Und die kommt auch rein. Und dann jetzt
<laughs> ดมน้ำปลาร้า เอาลูกใส่ค่ะ ใส่ โอ้ ปยาระวังลูก ระวัง
So, ist gleich fertig. Jetzt bin ich fertig. Und jetzt mag ich mal probieren.
Heiß? Und wie schmeckt der Salat?
Lecker.
Lecker. <laughs> Okay, dann bis nächstes Mal, oder?
Tschüss.
อืม อืม ต้องยำปากสุดๆ แซ่บ บอกเลยว่า อร่อยมาก
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทำไง สวัสดีครับทำไงครับ เออ สวัสดีครับก่อน เอาขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับมาม่าก่อน เอาขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ชื่อ
Super. Rücken.
พูดด้วยลูก Tschüss Winke หรือเปล่า Winke ก่อน